สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official
เดี๋ยวไปหาน้ำเดี๋ยวบาดกันหาน้ำยาบาดกันเถอะโอ้
เก็บไว้แต่ไปยังเก็บไว้แต่ไปท่าน
โอ้ยจักบาทไหนสักคนไหนเมื่อบาทไหนเสีย
นี่พระอาจารย์มา
เก็บไว้แต่ใส่ย่ำ
ตายยังเผาแล้วกันเนาะ
วันแม่ครับ
ไม่ได้สร้างไว้ผู้ใด
แขกมาเยี่ยมย่ำตาย
ไปว่าให้อยู่นี่ไปแจ้มาถึงเราจะจะชิวจะสิเดี๋ยวมันนอนอยู่นี่
อืม
เดี๋ยวเก็บไว้
ยายาเจ๊
เดี๋ยวเก็บไว้เจ้าสิเลยนั่นอยู่นี่
น้ำมากเลย
เฮ็ดดีไปได้จังว่าได้อยู่หรอก
บอกยายสู้เก็บมาอยู่สวนมันเหลียงมันมันเหลียงหมดอยู่สวน
แก
อยู่สวนอยู่สวนลูกไปเก็บอยู่สวนของ
เอาก็บอกผู้คนเอาไงผู้กับไทย
โอ้ยยังเจ๊
เดี๋ยว
ไงเนาะ
ต้มจืดนะเว้ย
เดี๋ยวจะไปเก็บอยู่อยู่สวนน่ะ
โอ้ยอยู่ของข่อยเยอะแยะ
เอาจะไปเก็บอยู่ทั้งหมดกว่าพวกนั้นน่ะ
เดี๋ยวกับหน้ามาเยอะแยะ
บอกว่าเต็มดินอยู่ เก็บมาให้บ่เห็นบ่เห็นยางก็เพิ่นนั่นจ้างเพิ่น
เดี๋ยวจะไปเก็บอยู่จ้างหอยได้หมดรุ่นน่ะเอามาจ้างคน
จ้างหลายจะขอไปบางวันนี้เนี่ย
ร้อนไหม
เอานั่งนี่ละกระเบื้องเนี่ย
สารน้องแก้ว่าปูของอยู่นี่
ไหนอยู่ไหน
เงินยางเขาไม่หาให้เนี่ย ทำนาหารับเหรียญแจะแยะวันนี้เขาตัวอ้วนเอาไปหันเฮ้ยสมหนัก
ไอ้นี่หลานสาวอะไรแม่ไม่มีใจละคนเนี่ยน่ะ
อืม
มาคว้างมูลเนี่ย
โอ้ยอยู่นั่นมีแต่ได้บ่ปุ๊บ
มาคว้างมูล
อืม
โอ้ยอายุเท่าไหร่อายุวัดถอดตัว
มาแม่เอาเอา
บวช
เอามานั่งคือเบิร์ด
มึงกับแม่มึงอยู่วัดเด้อ
อันนี้มา
อ้าวอนุโมทนามื้อนี้วันแม่เด้อคณะแม่แม่ทั้งหลายลูกพระหลานเณรมาให้พรวันแม่ให้มีอายุวันนะสุขะพละทุกคนทุกคนร่างกายแข็งแรงต่อไป
ครับพี่น้อง
รับพรอุทิศส่วนบุญกุศลถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายบรรพบุรุษในวันแม่เด้อ
นั่งลงนั่งลง
สาธุ
มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้
พี่น้อง เอาบุญร่วมกันครับ
อ ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถา มะณิโชติระโสย ถา
สัพพิติโย
วิวัญญานุสัม
พี่น้องเอาบุญนำหาครับรับพรครับพี่น้อง
โร โค
วันแม่นะครับ
วินาศตุมาเตภวันวัน
รา
โยสุขีทีขายุโกภวะภิวาทนาสีริ
สนิจัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรม
วาทาน
ติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุ
อืม
ซึ่งแม่แม่ไปคั่วปลาก่อนน่ะ
อืม
เฮ็ดให้มันหัว
อันนั้นอยู่อันแช่ไว้อยู่มันแข็งโพด
ที่
จ้า
ปลายังมากครับ
แช่น้ำมันปลาปลายังหรอ ตั้งอีกบ่บ่น
แย่ได้
ไปยัง
ปลา
ตั้งแกง
ปลา
จานได้แล้ว นี่ไม่ได้
สวยเด่น
ตั้งกลาง
ปลาตัวปลา
ขีบใส่มันห่อนแล้วขีบใส่
ผมจะบอกปลานั่น
เรียกเรียกเขาแจงมาตีตักว่าแจงมือเรียกตักให้ยังไง
ตักแล้วตักแล้วค่ะ ก็ตักของมันอยู่ดอกตักไว้หน่อยค่ะ
อืม
ไปก็กินคนเปลี่ยน
เออนั่นแล้ว
กุ้งกิ่งแบ่งมันกินไปท่านได้แบ่งมันอยู่กิน
พันเป็นมาหน่อย
กุ้งกิ่ง นี่จะกุ้งกิ่งมันเป็น
อืมเอาลงเลยเอาลงเลยเอาลงทีเดียวมันยังบ่ขาดตอน
ยัดไปว่ากุ้งว่าแบ่ง
ไม่ยังก็ปากว่า
ยัดกุ้งไปมันนี่แม่ ยัดกุ้งไปแม่นะปังเอาแม่ทำพริกแก้วแม่ตำแม่ยัดไปยัดให้แม่นะครับครับนี่ไป
เอากุ้งได้จองกินหรือไหม
นะ
กินไป
เอ๊ะ
กุ้ง
กุ้งยังก็เดี๋ยวว่าใส่เพี้ยนนี่เหรอเนาะ
เจ้
ไม่ยอมกินแล้ว
หัวบอแล้วก่อนสิมือซื้อ อืม
ไปแล้วนี่แม่
นะเอาให้แม่
อันเจียวให้ไหนแบ่งเนี่ยใส่น้ำตาลยังไง
อืมอืม
ไป ไปจะมันจะท้องเดือนมูท้องขึ้นใส่ยี่แม่ว่าไหม
เอออุ่นจะได้ห่อนกระทะห่อนก็ได้อุ่นจะได้ดาดผุนเลยเนาะ
เนี่ยเขาหอนไปถวายลูกไปแม่เอาไปเนี่ย
เอาเอาหอนห่อนครับ
ขอนอนเดี๋ยวไปเมีย
เอาเอาสู้เย็ดเนี่ย แต่ไว้ลูกได้มั้ย
ไม่เขากล้องได้อย่าง
วันที่กินนั่นนั่นแม่วันที่กินเจ้าฮ้อนแม่ไม่กินข้าวฮ้อนแม่
เดี๋ยวว่า เขาไปรับเหนียวเองเขาไป
มาแล้ว
พูดกว้างนึงอยู่ห่างแอวแล้วนี่
เอาอย่าให้กินของแม่เนาะ
ซูบุเกียนี่ซูบุเกียจะเอาไปแล้วไม่ค่อยคุยแล้ว
ก้อยก้อยคำนึงหน่อยก้อยพักพักพักบ้านได้เลย
เอามาตั้งอีก
เฮ้ยพักบ้านบ้าน
นี่เด็กเอานี่กล้องนึงเอา
เอา
เอาอันนี้ของแม่ป้าได้นี่
ที่มีก้อยขั้วปลากับขั้วไปตัวไปนั่นกัน อยากรับกัน
ผู้ใดซาว่ากินนั่นเขาก็บันเจ้าฮ้อนบ่เนาะแม่น
ฮะ
บ่มีเสียก็เป้าเตะไม่นุ่งพวกนั่นแม่นั่นแม่นั่นแม่หอยอยู่นี่แม่เยี่ยมแม่
เยี่ยมเยี่ยม
เออ
เยี่ยมเยี่ยมตัวเดียวขั้วปลา
เยี่ยมตัวใดก็ใส่โลดแต่มันเยี่ยม
เยี่ยมเออเยี่ยมเออ
เยี่ยมอย่าหักเลยเยี่ยมซื่อ
ไปยังมันต่อไปยังไหม
ปลาหยังปลาบึกปลาบึกมันเป็นปลาบึกเจ้าเจ้าสิเป็นคนนั่นเตะ
ไปปลา
ไปตายเขาเอาเขาไปขายให้เจ้าเรื่องละผู้สิได้ โอ้ยเป็นมาขายให้หรอก
ปลาตะไบด้วยเนี่ย
อาจารย์นี่แล้วของเน่าของเน่าแม่ขาย บอกให้กิโลให้หน่อยเจ้าผู้ชายเจ้าซื้อแต่กิโลละแพงๆเอาหน้าคนตลาด
อืม
เอาหน้าคนละอันต้นแล้ว ต้นนึงหอมเจี๊ยบเลย
นี่ดีป่ะนี่
ปลาบึกไหวบ่ ฮะบึกไหวดิ เว้ยไปใช่นี่ปลามันไม่เจ็ดไหม
เอาอันมันเห็นมันเนาะมัน
โอ้สุดสุดงามบ่โอ้ ยังไม่พงให้สุดเอาบุญ
น้ำมันตรงใส่สุดเอาบุญไป
เอาแม่กายก็รู้จริงเหรอ
แม่กายไปใส่หัวบ่เอิญใส่
อยู่อยู่เด้อเดี๋ยวโทรหากันเลย
เจ้าก็มาพ่อเอิญแม่นี่
ใส่ผู้นี่
เออทุกอย่างเขาทำนะเออเขา
เออเจ้าเจ้าเอิญยกายไปด้วย โอ้เดี๋ยวไม่ดีไปเอาเลยเหรอวะ
อืมเอา
ว่าไม่ยิงอ่ะ
เอาเลย
แม่เขายิงแม่แม่หัน
ได้ยินปะ เออเสียไม่ดีไปเอาเลยเหรอวะมันดอก
แต่ไปถึงทางไหมน้องไม่เป็น
ลูกว่าปลาเนี่ยตั้งหนึ่งไว้สาวพูด กูจะไปก้นญี่ปุ่นพอดีจะดีไหม
อืม
นะแม่
อย่ายี่ห้อดีขนาดเลยอืมหนาดีป่อม
นี่
แล้วมันถือที่เอาเอาไอ้
อมรวัสดุก่อสร้าง
ไป
ไปเอาเลยเหรอเสียไม่ดี
ไปซื้อของร้านนั่น
ไปเล่นไทยเตะ
แม่อยู่ของแม่
ไปเล่นไทยเตะ
เสียหน่อยๆได้ทั้งหมวกทั้งเสียแม่บัดท่านสวัสดิ์
เออจัดข้ามยังไงผมหาทางอื่นกันเลยเอาจากการนั้นหน่อยหน่อยเอาเลย หน่อยประกาศยิงข้ามยังไงหน่อย หน่อยประกาศยิงข้ามยังไงมาละ
ไปเลยมาเดี๋ยวพี่
ไปเบิ่งปลาคน ปลามาน้ำผู้ใดเกาะ บอกออกซื้อบ่ได้จิ
นี่อะไร
เย่
อะไรฝาก
อืม อืม
เขียงแม่
ยัง
เขียง
ปุ่นยังไปนอนปุ่น ยาปุ่น ตั้งปุ่นละเขียงแก่น
ระวังนะเออเสียงกันจังมาท่านละไม่ไม่บัก
อีหลีบ่แก่นก็มี
ไม่บักยิ้วโหไม่ให้เสียงหรอก ครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า